ที่รักเขาอยากได้รองเท้าเหมือนซีนน่ะซื้อให้เขาหน่อยสิ
No พี่ไม่มีเงิน
<laughs> ให้โอกาสตอบอีกทีจะซื้อให้หรือไม่ซื้อเขาจะนับหนึ่งถึงสามนะหนึ่งสอง
สาม
ไฮ ขอโทษที่มาช้านะ เอาเมย์แกเป็นไรอะ
เปล่าไม่มีอะไร
เออซีนมาก็ดีแล้วเนี่ยเมย์มันงองแงอยากได้รองเท้าแบบซีนอะตัวเองไม่มีตังค์แท้ๆมาเซาซีให้พี่ซื้ออยู่นั่นแหละ
ยาไม่ต้องพูด
แหมพี่พี่ไม่อยากให้แฟนตัวเองดูดีแล้วไงแล้วเวลาออกไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะได้เป็นหน้าเป็นตาให้พี่ด้วยไง
เห็นไหมได้ยินชัดหรือยังว่าจะเป็นหน้าเป็นตาให้ที่รักด้วยไง
ใช่ผู้หญิงอะนะเขามีไว้ให้ตามใจ
ได้ยินไหม น้องเมย์เนี่ยมีไว้ตามใจ
แต่พี่ไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก
ฮะอะไรนะพี่ไม่มีเงินหรอหุยเม ผู้ชายจนๆแบบเนี้ยแกงโคบอยู่อีกเหรอสมัยเนี้ยเขาไม่ฮิตแล้วนะผู้ชายจมูกโตอ่ะเขาฮิตผู้ชายรวยๆกัน
ใช่ ใช่พี่มันจนพี่มันจนเพราะว่าพี่เอาเงินไปซื้อบ้านไง แล้วตอนนี้พี่ก็ต้องเก็บเงินเพื่อเอาเงินมาตกแต่งบ้านด้วย
ใช่แค่จะตกแต่งบ้านอ่ะยังต้องเก็บเงินเลยผู้ชายแบบเนี้ยฉันให้แกฟรีๆแกคงไม่เอาหรอกใช่ไหม
ฮะ นี่แกจะยกแฟนแกให้ฉันจริงๆเหรอ
นี่พวกเธอรู้อะไรบ้างไหมสมัยเนี้ยอะไรอะไรมันก็แพงนี่แค่ค่าจ้างออกแบบเท่านั้นนะยังหมดไปตั้งหลายแสนเลย
ไอ้หยาแล้วทำไมพี่ไม่หาแบบในเน็ตเอาล่ะ
เธอดูซีนเป็นตัวอย่างสิเวลาพี่วางแผนจะทำอะไรอ่ะแทนที่จะช่วยกันหาข้อมูลนี่เธอกลับไม่สนใจอะไรเลยอ่ะโด เนี่ยดูเขาเป็นตัวอย่าง
ไม่ขนาดนั้นหรอกนี่พี่จะมาชมฉันต่อหน้าแฟนพี่แบบนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยนี่สิแกต้องทำเป็นบอกว่า ถ้าพี่เบนไม่ยอมซื้อรองเท้าให้ฉันน่ะมันเป็นเรื่องผิดมหันต์สิ
อะไรนะนี่แกจะให้ฉันบอกว่าพี่เบนเป็นคนผิดอย่างนั้นเหรอนี่เมย์แกลืมไปแล้วหรือไงพี่เบนเขามีทั้งบ้านมีทั้งรถแค่นี้มันก็พอแล้วไหมอะ
โว้ยมึงมาเป็นคนดีอะไรตอนนี้นะเมื่อกี้มึงยังขอข้างกูอยู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ เออคุณซินเป็นอะไรไหมครับ นี่เมย์ถ้าเธอยังทำนิสัยป่าเถื่อนแบบนี้อีกแล้วก็พี่จะเลิกกับเธอจริงๆด้วย
มันมันตอแหล
ตอแหลอะไรก็พี่เห็นกับตาว่าเธอทำร้ายเขา
ขอโทษนะซินที่ฉันทำร้ายเธออ่ะฉันขอโทษนะที่เข้าใจเธอผิดไปอ่ะ
เออช่างมันเถอะ
เออที่รักที่รักไปซื้อยาประทาให้ซินหน่อยสิ
เออก็ได้
เหนื่อยด้วยคน